เหรอ โอ้โห พี่เปามาจากไหน มันสกปรกเหรอเออไปล้างน้ำก่อนแล้วมานี่ โอ้ดูชุดไปนาเขาครับ
พี่เปาล้างเอง
โอ้พี่เปาไปเลี้ยงควายมาเหรอ เหนื่อยไหม โอ้ โหเหนื่อยมากเลย โอ้โห นี่ครับเขาทำงานนะครับพี่เปาอ่ะ นี่ดูครับเพื่อนๆนี่ครับเวลาเขากลับมา เขาจะไปประมาณ 9:30 กลับมาเขาก็จะมานอน นอนกลางวัน นี่ครับเขาเอา Pop It ไปเล่นด้วยครับวันนี้ นี่ครับมีนมมีขนมมีน้ำ โอ้โห วันนี้ล้างอะไรล้างอะไรไหนดูหน่อยสิล้าง Pop It โอ้โห ช่วงนี้
เดี๋ยว
ลมหนาวยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ กลางคืนนี้แม็กกี้ไม่ได้เปิดพัดลมเลยครับเปิดแต่หน้าต่าง ไปอย่างนี้พี่เปาอย่างนี้แดดออกอย่างนี้แต่ลมนะครับ ตากผ้านี่คือไม่ต้อง ปั่นแห้งเลย ตกบ่ายนี้แห้ง <laughs> ไม่ต้องบิดมากเท่าไหร่ ก็บิดปกติก็ตากแดดเลยแห้งครับ เห็นแดดแดดอย่างนี้หนาวนะครับพี่เปาเหงื่อไม่ออกนะ ใส่เสื้อแขนยาว
ว่าเหงื่อไม่ออกก็จับดู
ฮะไหน โอ้ไม่ออก หาไปตากแดดไหนนะคะเขาจะไปตากแดดแล้วครับเพื่อนๆนี่นะตากตรงนู้นตรงอันสีขาวๆ
ลงไปตากบ้านดีกว่าหนูว่า
อ๋อโอเค
ตากนี่
โอเคจะกินข้าวกับอะไรวันนี้ เดี๋ยวเขาไปตากแดดแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะกินข้าวแล้วนะ
นี่อะไรช่วยเลย
โอเค โชว์แฟนคลับหน่อย เขาจะเป็นนักฟุตบอลเหรอ ขายังไม่ยาวเลยขายังสั้นอยู่เลย
อะไร
ฮะ เอาตอนกลับมาลืมให้ทำยังไง ล้างมือเพราะโควิดล้างมือก่อน ครับ ครับดูนะครับดูนะครับ
ไปล้างหลังบ้านดีกว่า
เดี๋ยวเอาไปล้างหลังบ้านก็ได้แต่เอานี่ไป เอากดไปไม่เอากดไปเดี๋ยวกดให้
เร็วนะ
ไป นี่เขาล้างเองนะครับเพื่อนๆเอาแอบดูพี่เปาไง
ต้องตามมาอยู่แล้วแหละ เปียก
เวลาสะอาดทำยังไงนะรู้ยังไงเนาะมันสะอาด คือยังไงนะ
ช่วย ให้มันไม่ลื่น
ให้อะไรนะ
ให้มันลื่นๆออกไป
ให้มันอันลื่นๆออกไปนะ นี่ครับนี่ครับ เปียกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยถอดถุงเท้าครับเอาล้างเลยล้างเลยล้างเลยเดี๋ยวไงได้อาบน้ำอยู่แล้ว นี่ครับนี่ครับเพื่อนๆ เราไปเช็ดอยู่ไหนผ้าเช็ดมือยังไง ให้เพื่อนๆดูสิ เอาผ้าเช็ดมือ โอเคไปนั่งกินข้าวนะ นี่ครับก็ถอด โอเค โอเค เอาไปนั่งนะนี่จะกินข้าวกับอะไรกับเนี่ย หมูกระทะไหม
เฮ้ย กินหมูกระเพาะกันไหม
<laughs> เอาอันนี้แม่ทำแม่จะกินเฉยๆฮะ อร่อยไหมนี่พี่เปาชอบกินขนม ปังยี่ห้อนี้ครับ ที่เซเว่น เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ ที่เซเว่นแล้วก็ เดี๋ยวเพื่อนๆดูแม่นี่เอาไปกินแผ่นนั้นให้หมดซะก่อน
น้องกินแบบนี้แหละน้องกินบางๆอย่างนี้แหละ
อ่ะ เขาชอบกินเปล่าๆนี่ครับ มันกลิ่นนม เด็กน้อยจะชอบ
อืม
แต่เขาไม่ชอบกินโอเคค่ะเขาไม่ชอบกิน
ลูกกระโปรง
ขอบเนาะ ชอบกินขนมปังตัดขอบ
เนี่ยน้องชอบกินของเพราะมันมีไฟเบอร์
อ๋อมีไฟเบอร์อ่ะโอเคไปแล้วครับเอาบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยไปแล้วครับสวัสดีครับ
ดูอะไรไปแค่ขนม